สวัสดีค่ะ เจอกับเกลอีกแล้วนะคะ กับเกม fcmobile นะคะ พอดีกิจกรรมมาใหม่นะคะ เกลเห็นว่า มีแบบ ห้าพัน เพชรด้วยทุกคน วันนี้นะคะ กิจกรรม ห้าพัน เพชร มารูปแบบใหม่นะคะ ซึ่งรางวัลที่ได้ก็จะเป็นนักเตะคละเวอร์ชัน หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยเก้า เจ็ดสิบหกถึงหนึ่งร้อยเก้า นะคะ แล้วก็นักเตะพื้นฐาน แต่รางวัลที่เป็นไปได้ ดูสิ ดูกรอบแบบฮาหลูฮาหลามากเลยทุกคน กรอบอลังการมาก แต่เกลคิดว่ามันก็ยากอยู่นะ แบบนี้รู้สึกว่าจะขายได้หรือเปล่าใช่ไหม รู้สึกว่าน่าจะขายได้นะคะ จริงๆอ่ะเกลอยากสุ่มแบบ สัก สี่ห้า แพ็คไปเลยนะคะ แต่ว่า ทำไม่ได้นะคะ เพราะว่า ห้าพัน เขากำหนดมาแค่ ครั้งเดียวนะคะ คือเขาบอกว่าเป็นข้อเสนอประจำวันพิเศษนะคะ แค่ครั้งเดียวเองทุกคน ทำไงดีล่ะ สุ่มได้แค่ครั้งเดียวเองนะคะ <laughs> แย่เลยนะคะ ก็ อ่า เอาไงดี งั้นก็เดี๋ยวไปสุ่ม อ่า สามพัน เพชร ที่เคยสุ่มอีกสักแพ็คหนึ่งก็ได้นะคะ เนาะ เดี๋ยวเราสุ่มแบบที่ขายได้ก่อนละกัน สุ่มแพ็คใหม่ก่อนนะคะ ห้าพัน เพชรก่อนเนาะ ที่มาใหม่ก่อนนะคะ อยากรู้ว่าจะได้อะไรนะคะ มา เดี๋ยวเกลกดเลยละกัน หนึ่ง สอง สาม กดเลยนะคะ ใช้สูตร สิบเอ็ด แสงนะคะ หนึ่งแสงสีขาวขอบการ์ดนะคะ เกลว่าเลิศสูตร สิบเอ็ด แสง สองแสงสีขาวขอบการ์ดนะคะ สามแสงค่ะ สี่แสงค่ะ ห้าแสง หกแสงนะคะ เจ็ดแสงทุกคน สิบเอ็ด แสงนะคะ แปดแสงนะคะ เก้าแสง สิบแสง มาเตรียมกดนะคะ สิบเอ็ด แสงนะคะ เตรียมกดแล้วนะคะ กดแล้วนะคะ สิบเอ็ด แสงนะคะ ห้าพัน เพชรของเกลนะคะ อ้าว อดเหรอ อ๋อ อืม ขายได้นะ <laughs> ได้เท่านี้แหละ ได้เท่านี้จริงๆนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเกลลองไปขายถ่ายทอดที่ตลาดก่อนนะคะ ก็ขายได้เท่านี้ใช่ไหมล่ะ มา แล้วเดี๋ยวมาสุ่มแพ็คต่อนะคะ เอาแพ็ค สามพัน เพชรต่อเนาะ เพราะว่า สามพัน เพชรก็จำกัดเหมือนกัน วันละครั้งนะคะ จำกัดอยู่นะ สามพัน เพชรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเกลสุ่มเลยละกัน หนึ่ง สอง สาม กดแหละ อันนี้แพ็คนี้เปิดได้เลย อ่ะ แล้วก็มา เอาห้าแสงบ้างก็ได้ หนึ่งแสงสีขาวขอบการ์ดนะคะ เอาหกแสงดีกว่า เปลี่ยนบ้าง สองแสงสีขาวขอบการ์ดนะคะ สามแสง สี่แสงนะคะ ห้าแสง เตรียมกดนะคะ เอาหกแสงบ้าง กดแล้วนะคะ หกแสงนะคะ ลุ้นนะคะว่าจะได้อะไรนะคะ ซี เอ็ม ซี เอ็ม ร้อยสามนะคะ อันนี้เราเอาไปแลกได้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเกลแถมให้อีกหนึ่งแพ็ค เอาแพ็คไหนดีล่ะ เอาเป็นแพ็คที่มันขายไม่ได้นะคะ เกลอยากเอาไปแลกชิ้นส่วนนะคะ แพ็ค สองพันห้าร้อย เพชรแล้วกันเนาะ ขายไม่ได้นะคะ เพราะว่ากิจกรรมเนี้ยอาทิตย์สุดท้ายแล้ว ที่ว่าเราต้องเลือกนักเตะนะคะ อ่า อันนี้แพ็คสุดท้ายนะคะ แพ็ค สองพันห้าร้อย เพชรนะคะ มา หนึ่งแสง เอาสักสี่แสงก็พอเนาะ สองแสง สามแสง สี่แสงนะคะ เดี๋ยวเตรียมกดแล้วนะ สี่ เอาสี่แสงบ้าง ว้าย ว้า อ่ะ เดี๋ยวเกลไปแลก แลกเปลี่ยนก่อนนะคะ เข้ามาในโหมดแลกเปลี่ยน ได้สิบห้า โอ้ my god ได้สิบห้า ชิ้นส่วนได้สิบห้านะทุกคน ชิ้นส่วนตอนนี้เกลมีเท่าไหร่แล้ว หนึ่งพันกับหกสิบหกนะคะ ว้า อ่ะ แล้วเดี๋ยวทำกิจกรรมต่อนะคะ ครั้งที่สามนะคะ ทำกิจกรรมต่อครั้งที่สามนะคะ อ๋อ ลืมไปรับ นักเตะในตลาดเลย เมื่อกี้ นักเตะในตลาดขายได้หรือยัง อ้าว เรียบร้อยนะคะ อ่า มาเล่นกันต่อนะคะ เย่ เข้าอีกแล้วนะคะ ชิลมาก อ้าว เข้าไปเรื่อยๆ ล้ำหน้าไปอีก ไม่เข้า วาย เข้าอีกแล้ว ไม่เข้านะคะ สี่ศูนย์ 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 นะคะ สี่ศูนย์ เอฟ ซี บอกว่าต้องเล่นวันละหลายๆรอบ <laughs> เพราะว่ามันเยอะมากเลยนะ นักเตะที่เราต้องเปิดเผยอะ อ้าว หมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้วค่ะ อ่า สำเร็จนะคะ อ่า แล้วก็เปิดเผยนักเตะ เย่ เป็นกี่คนแล้วเนี่ย อ๊ะ ไหนล่ะ ไหนเปิดเผย เกียวทำกี่คนแล้วเกียวลืมแล้วเนี่ย มาดูโหมดนี้บ้างนะคะ อ้าว มัสเคได้อีกแล้วนะคะ เจ็ดสิบ อันนี้ไม่พอนะคะ ต้องเป็นพรุ่งนี้ ไม่พอค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามารับชม จนจบคลิปเลยขอบคุณมากๆค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บุยบุย